เขาถามว่าหากเราสน advanc แต่ก็สน intuch ด้วย แล้วก็สนพวกพลังงานนิดๆแบบนี้ เราไม่ต้องซื้อพวกนั้นแต่ถือ GULF ไปเลยใช่เปล่าครับ
โอ้โฮ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะมันจริงๆอะเบิร์ต การลงทุนเป็นเรื่องปัจเจกบุคคลอะนะ มันไม่ได้มีข้อจำกัดเลยอะนะว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่มันไม่มีนะไม่มีดังนั้นเนี่ย key พี่ว่ามันมีอยู่แค่ 2-3 ประเด็นนะที่สำคัญจริงๆนะครับคือ 1คือ <coughs> เราเข้าใจธุรกิจนั้นลึกซึ้งจริงหรือเปล่า ลึกซึ้งจริงหรือเปล่านะครับ2คือ เราสามารถประเมินมูลค่าหุ้นของเขาของหุ้นตัวนั้นเนี่ยได้อย่างถูกต้องแม่นยำจริงๆใช่ไหม มีส่วนลดมากพอในการซื้อหรือเปล่าพี่ว่ามีอยู่แค่นี้สาระสำคัญอ่ะ
อ้าวแต่มันก็ไม่เหมือนกันอยู่ดีเพราะ GULF ก็จะมีส่วนที่เป็นของตัวเองด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ <coughs> แต่ว่าเหมือนกับเขาบอกว่าเขาสนโรงไฟฟ้าด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
อืม นึกออกไหมได้
ก็แทนที่จะซื้อ3ตัวก็ซื้อตัวเดียวไปเลย
ใช่ใช่ก็ได้ไงแต่อย่างที่บอกว่าคีย์ก็ขึ้นอยู่ว่า เขาเข้าใจในการลงทุนครั้งนั้น ลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน นะครับ แล้วก็ตอนที่ซื้อเนี่ยมีส่วนลดมากพอไหมที่จะprotect เขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่มันจะต่างกันตรงสัดส่วนใช่เปล่าก็คือ GULF เขาก็จะถือ advanc เท่านี้เปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
InTouch เท่านี้เปอร์เซ็นต์
ส่วนหนึ่งใช่
แต่ถ้าเราซื้อเองเราก็จะเลือกว่าซื้ออะไรเท่าไร มากกว่าน้อยกว่าเท่ากัน
ใช่ครับ ถูกต้อง
อืม แล้วก็เวลาขายก็แยกขายได้ก็มีอิสระ มากกว่า
ใช่ ใช่ครับ
อืม <chuckles> อะคำถามต่อมาถามว่า
ไม่รู้ปิดเสียงยังไง
<chuckles> คือต่อให้ไม่มีเสียงเนี่ยแต่สายตาพี่อะมันแบบล่อกแล่กมาก <chuckles>
อ๋ อเหรอขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs>
สำคัญและเร่งด่วนต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ไม่ละตอบเต็มที่นะตอบเต็มที่นะครับ
อืมๆ แต่ว่า ก็เต็มที่กับหุ้นอยู่เหมือนกัน
เต็มที่อยู่ไหม
<chuckles>
<coughs> นะ
เฮ้ย VI เราแบบ นานๆทำงาน นานๆดูจอทีดิ <chuckles>
<coughs> นี่ก็เก็บเงินไว้นานแล้วเบิร์ต
อ๋อ
เข้าใจยังเข้าใจเรารู้กันนะเรารู้กัน <laughs> เมื่อวานพลาดไปเมื่อวานพลาดไป
อาๆโอเค